ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นั่นเองนะครับเคสนี้นะครับมาด้วยอาการ Facebook โดนแฮ็กอีกแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับนะอ่าก็เข้าไม่ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับนะในการเข้าไปกู้นะครับก็จะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับเฟซติด สอง ชั้นด้วยนะครับน่าจะเกิดจากคนที่แฮ็กนะครับนำไปติด สอง ชั้นนะครับทำให้เราไม่สามารถรีรหัสผ่านได้นะครับนะในการเข้าไปกู้นะครับ ก็จะมีการส่งเอกสารนะครับ หาเจ้าหน้าที่นะครับ ก็มีหลายเคสนะครับที่แจ้งมานะครับนะก็ส่งเอกสารหาเจ้าหน้าที่แล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับ อันนี้อยากให้แนะนำมาเลยนะครับ ถ้าทำไม่ผ่านนะครับ ถ้าทำบ่อยๆเกิน สอง ครั้งนะครับ ระบบมันจะล็อกไปเลยนะครับ แล้วก็จะไม่สามารถเข้าเฟซได้เลยนะครับนะอันนี้ถ้าเจอแบบนี้นะครับ อยากให้ทักมาหาครูได้เลยนะครับในการเข้าไปกู้นะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับอันนี้คือเป็นเมลของคนแฮกนะครับ ที่เป็นฮอตเมลนะนะครับ อันนี้ระวังดีๆนะครับ ถ้ามีเมลนี้ขึ้นมาแสดงว่าเป็นเมลคนแฮกแน่นอนนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ทำการยื่นเอกสารไปแล้วนะครับ จะมีรหัสให้แล้วนะครับ แล้วก็เฟซมีการติดล็อกด้วยนะครับนะล็อกด้วยอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ โชคดีนะครับเฟซของน้องเขานะครับ เป็นยังมีเบอร์ยังมีเบอร์แล้วก็อีเมลที่ยังใช้อยู่นะครับ ก็สามารถรีรหัสผ่านได้นะครับ ก็สามารถเข้า Facebook ได้แล้วนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับนะ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ถ้าโดนแฮกแบบนี้นะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ